บทละครเรื่องระเด่นลันได พระมหามนตรีทรัพย์ประพันธ์ เล่าโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ญาดา อารัมภีร
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับดิฉันญาดาอารัมภีรและวรรณคดีเรื่องระเด่นลันไดอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้นี่เราจะมาคุยกันต่อเป็นตอนที่13แล้วค่ะครั้งที่แล้วจำได้ไหมคะถึงบทอัศจรรย์ระหว่างระเด่นลันไดกับนางประแดะนะคะ ขนาดเป็นบทอัศจรรย์ที่เป็นบทเปรียบเทียบแสดงความรักระหว่างพระเอกกับนางเอกที่มีพฤติกรรมแสดงความรักต่อกันเป็นของกันและกันเนี่ยอารมณ์ขันก็ยังแฝงอยู่อย่างสม่ำเสมอในตอนนี้นะคะดังที่ได้เรียนท่านผู้ฟังไปแล้วคือดำเนินตามขนบของบทอัศจรรย์จริงๆว่าใช้ปรากฏการณ์ธรรมชาตินั้นมาแทนพฤติกรรมทางเพศ แต่ว่าปรากฏการณ์ที่นำมาใช้ในบทอัศจรรย์ในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นบทอัศจรรย์ที่ค่อนข้างจะโลดโผนแล้วก็ออกไปทางหยาบโลนแล้วก็ทำให้เกิดอารมณ์ขันอย่างเช่นพูดถึงฝนตกฟ้าร้องเนี่ยก็จะร้องดังกว่าปกติ ฟ้าร้องครั่นครื้นดังปืนใหญ่เหมือนกับเสียงปืนใหญ่ยิงเลยแล้วยังมีพายุนะคะนอกจากมีฟ้าร้องแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ฝนตกฟ้าร้องธรรมดาฝนโปรยลงมาแบบเรื่องอื่นๆแต่เป็นฝนแบบพายุฝนฟ้าคะนองทีเดียวเกิดพายุโยนยวบสวบสาบไปชนิดบ้านช่องเนี่ยแทบจะเปิดเปิงไปหมดนะคะ สัตว์ทั้งหลายที่นำเอามาพูดนะคะในที่นี้เนี่ยก็ไม่ใช่ อย่างบทอัศจรรย์ทั่วไปที่เป็นดอกไม้กับแมลงอย่างเงี้ยนะคะหรือแมลงภู่กับดอกบัวไม่ใช่เลยมันไม่สวยสดงดงามแบบนั้นมันกลายเป็นอึ่งอ่างเป็นคางคกเป็นนกกระจอก ซึ่งเราก็จะเห็นจากข้อความคางคกขึ้นกระโดดโลดลองเชิงอึ่งอ่างเริงร่าร้องและพองคอนกกระจอกออกจากวิมานมะพร้าวตรงนี้จะมีในหยาบนิดนึงนะคะในหยาบโลนนิดนึงเกี่ยวกับอวัยวะเพศของ ผู้ชายนั่นเองคราวนี้เนี่ย พระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยก็ได้พรรณนาให้เราเห็น แล้วเนี่ยว่าสองคนนั้นเขามีอะไรอะไรกันไปเรียบร้อย กิริยาอาการของนางประแดะนั้นหลังจากที่ได้สมรักสมรสกับประเด็นลันไดก็อารมณ์ดีมากดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่า เมื่อนั้นนางประแดะหูกลวงห่วงสงสารได้ร่วมรักชักเชยก็ชื่นบานเยาวมานหมอบเมียงเคียงกายท่านผู้ฟังจะเห็นว่ามันกลับกันเลยนะคะก่อนหน้าที่ยังไม่ได้กับระเด่นลันไดนั้นโอ้โหนางดีดดิ้นน่าดูเลยทีเดียวพอนางได้กันกับระเด่นลันไดปั๊บเนี่ยนางก็หมดฤทธิ์นะคะอยู่ข้างหมอบอยู่ข้างกายระเด่นลันไดแล้วก็ปรนนิบัติระเด่นลันไดต่างๆนานาเลยแต่ให้ท่านผู้ฟังสังเกตนะคะว่าไอ้ลักษณะการปรนนิบัติเนี่ยมันเป็นการปรนนิบัติของชาวบ้านแท้ๆเลยดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่า แล้วเชิญหม้อตุ้งก่าออกมาตั้งนางนั่งเป่าชุดจุดถวายทรงศักดิ์ชักพลางทางยิ้มพรายโฉมฉายควันอ้อยคอยแก้คอถูกเข้าสามจลิมยิ้มแยะนางประแดะสวนสันกลั้นหัวร่อพระโฉมยงทรงขับรับเพลงซอฉลองหอทรงทันและบรรทม ท่านผู้ฟังคะนี่ก็คือการปรนนิบัติด้วยการเอากัญชามาให้สูบนะคะเอากัญชามาให้สูบแล้วก็เอาอ้อยควั่นมาให้กินแก้คอแห้งท่านผู้ฟังคงเคยกินอ้อยควั่นกันนะคะ แล้วทั้งสองคนนั้นก็เกิดอาการเมากัญชาหัวเราะร่าเลยทีเดียวดังที่ เราจะเห็นจากที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่านางประแดะนั้นก็กลั้นหัวเราะใหญ่เลยแล้วก็ ระเด่นลันไดก็อารมณ์ดีถึงขนาดร้องเพลงกล่อมหอให้ตัวเอง คราวนี้เนี่ยก็เปิดตัวละครตัวใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ พระมหามนตรีทรัพย์ ใช้คำพูดว่ามาจะกล่าวบทไปถึงนางกระแอทวายขายขนม เจ้าเงินโปรดปรานพานอุดมนุ่งห่มผืนผ้าค่าบาทเฟืองผูกดอกออกจากฟากเรือนนายลดเลี้ยวเที่ยวขายข้าวเหนียวเหลืองตามตลาดเสาชิงช้ามาเนืองเนืองปลดเปลื้องเฟืองภัยได้ทุกวันท่านผู้ฟังคะคำว่ามาจากกล่าวบทไปนี้เราจะใช้เมื่อเปิดตัวละครตัวใหม่ในที่นี้ก็คือนางกระแอซึ่งเป็นชาวทวายมีอาชีพขายขนมนั่นเอง นางกระแอในที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นเชื้อสายของพวกทวายที่เข้ามาในสมัยรัชกาลที่1นะคะแล้วก็เป็นทาสแน่ๆเลยเพราะคำว่าเจ้าเงินโปรดปรานพานอุดม มันชี้ให้เห็นว่านางเป็นทาสที่เจ้าเงินหรือเจ้าของเงินนั้นมีเมตตาก็ปล่อยให้ไปทำมาหากินจนกระทั่งมีทรัพย์สินมาปลดเปลื้องค่าตัวได้วันละเล็กวันละน้อยแล้วก็ต่อไปนางก็คงจะเป็นอิสระได้ในที่สุด แล้วที่ที่นางขายข้าวเหนียวเป็นประจำก็คือตลาดเสาชิงช้าแล้วก็สามารถจะเอาเงินที่ค่าขายข้าวเหนียวนั้นไปปลดเปลื้องค่าตัวได้ ตัวนางนั้นเป็น ผู้หญิงที่มีความสัมพันธ์กับพระเอกในเรื่องนี้นั่นก็คือระเด่นลันไดดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่ากับโฉมยงองค์ระเด่นลันไดรักใคร่กันอยู่ก่อนเคยผ่อนผันเชื่อถือซื้อขายเป็นนิรันดร์เว้นวันสองวันหมั่นไปมาเขาเป็นคู่รักกันนะคะกับประเด็นลันไดซึ่งปากก็บอกนางประแดะว่าตัวคนเดียวตัวคนเดียวไม่มีคู่ครองไม่มีใครเลยเป็นโสดนะคะก็เป็นโสดเฉพาะกิจเวลาที่นางกระแอไม่มานั่นเองนางกระแอนั้นเนี่ยก็ขายข้าวเหนียวเหลืองแล้วก็ ระเด่นก็ซื้อเชื่อก็คือกินไม่เคยจ่ายนั่นแหละนางก็เอาข้าวเหนียวมาปรนเปรออยู่ตลอดเวลา ระยะเวลาที่นางจะมาหาระเด่นลันไดนั้นก็คือ2วันก็มาหาทีเว้นไปวันแล้วก็2วันก็มาหาที และวันหนึ่งนางก็เกิดคิดถึงระเด่นลันไดขึ้นมาก็ตั้งใจว่าจะไปหาระเด่นลันไดดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่าวันเอ่ยวันหนึ่งคิดถึงลันไดจะไปหานึ่งข้าวเหนียวใส่กระจาดยาตราตรงมาหาชู้คู่ชมเชยชู้ในที่นี้ก็คือระเด่นลันไดนั่นเองคำว่าชู้ในวรรณคดีเนี่ยเป็นได้ทั้งคู่รักแล้วก็เป็นมากกว่าคู่รักก็ได้นะคะก็คือเป็นผัวหรือเป็นเมียกันก็ได้ เที่ยวเตร็ดเตร่เร่ร้องแล้วท่องเที่ยว ซื้อข้าวเหนียวหน้ากุ้งกินแม่เอ๋ยที่รู้จักทักถามกันตามเคยบางเยาะเย้ยหยอกยื้อซื้อหากันก็คือเขาก็ขายข้าวเหนียวหน้ากุ้งไอ้ข้าวเหนียวเหลืองของเขาท่านผู้ฟังคงจะเคยรับประทานนะคะมันจะมีหน้ากุ้งสีส้มๆแดงๆวางอยู่ข้างบนนะคะก็ข้าวเหนียวหน้ากุ้งขายเป็นงานหลักของนางเลยทีเดียวพอรู้จักคนที่เคย ร้องขายไปตรงไหนเจอคนที่รู้จักก็ทักทายกันเย้าหยอกกันไปมาบางคนก็มาซื้อข้าวเหนียวของนางก็คงจะมีฝีมือในการทำข้าวเหนียวอร่อยอยู่แหละถึงมีคนซื้อกันพอสมควรทีเดียว คราวนี้เนี่ยพอตลาดเลิกในที่นี้พระมหามนตรีทรัพย์ใช้คำว่าตลาดวายพอเวลาตลาดวายสายแสงกระเดียดตะแกรงกรีดกรายผายผันทอดกรอ่อนคอจรจรันมาปราสาทสุวรรณเจ้าลันได คราวนี้พอถึงเวลาสายแล้วเนี่ยตลาดมันวายแล้วก็คือตลาดมันเลิกแล้วก็นางก็ขายไปได้พอสมควรแล้วล่ะก็คงยังไม่หมดล่ะก็กระเดียด ตะแกรงที่ใส่ข้าวเหนียวเนี่ยเดิน ระทวยหน่วยนาดมายัง ที่พักของระเด่นลันไดซึ่งพระมหามนตรีทรัพย์ใช้คำว่าปราสาทสุวรรณเจ้าลันไดก็คือปราสาททองนั่นเองความที่นางเคยไปเคยมานางก็มาถึงนางก็ขึ้นไปตามปกติ ครั้นถึงจึงขึ้นบนนอกชานเห็นทวารบานปิดคิดสงสัยทั้งเสียงคนพูดกันอยู่ชั้นในซามไวแหวกช่องมองดูท่านผู้ฟังคะ นางขึ้นมาที่บ้านของระเด่นลันไดแล้วก็เห็นประตูมันปิดเอ๊ะปกติมันไม่ปิดนี่นะประตูและแถมยังมีเสียงคนพูดกันอยู่ข้างใน นางคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งแหละค่ะที่พระมหามนตรีทรัพย์ก็ล้อเลียนเอาไว้กริยาอาการของนางปกตินางเอกเนี่ยหรือจะเป็นนางรองก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะไม่มีกริยาอาการอยากรู้อยากเห็นอะไรขนาดนี้ก็ต้องรักษากริยาท่าทีเขานี่พอสงสัยปั๊บเธอก็แหวกช่องมองดูเลยทีเดียว พอแหวกแล้วก็ได้เรื่องสิคะท่านผู้ฟังคะก็เห็นโฉมยงองค์ประแดะกับประเด่นคลี่ผ้าหาเลนกันง่วนอยู่ท่านผู้ฟังคะตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นอะไรที่ชาวบ้านมากเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยจะ ตอนนั้นสุขอนามัย ในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ดีเรื่องเหาเรื่องเลนอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปถ้าไม่รักษาความสะอาดให้ดีนะคะถ้าเหาก็อยู่บนหัวถ้าเลนเนี่ยก็จะอยู่แถวร่มผ้าที่อับชื้นต่างๆเลนนี่ก็เป็นชื่อแมลงค่ะหรือสัตว์ขนาดเล็กนะคะที่มากัดหรือทำให้เกิดความระคายเคืองต่อร่างกายมันอาจจะหมายถึงพวกไรเหาเห็บหมัดมดได้หมดเลยนะคะแต่เลนในที่นี้เนี่ยเข้าใจว่าพระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยน่าจะมีนัยยะไปในทางที่ว่าเป็นสัตว์สกปรกซึ่งอยู่ตามที่หมักหมม ในร่มผ้าที่ต่างๆของร่างกายคือสองคนเนี่ยเขาแสดงอาการใกล้ชิดกันแต่เป็นอาการใกล้ชิดแบบชาวบ้านมากเลยก็คือคลี่ผ้าหาเลนหาสิ่งสกปรกในตัว นางกระแอเห็นปั๊บเนี่ยก็ทั้งโกรธทั้งโมโห หน้ามืดไปหมดด้วยลมเพชรหึงโมโหมืดหน้าน้ำตาพรูดังหัวหูจะแยกแตกทำลาย ความโกรธความหึงมันประดังเข้าไปในหัวอกหัวใจของนางกระแอซึ่งขายขนมเนี่ยแล้วนางกระแอก็จำได้ว่าผู้หญิงที่กำลังอยู่กับประเด็นลันไดชู้รักของนางนั้นไม่ใช่ใครอื่นเลยนี่เมียไอ้ประดู่อยู่หัวป้อมยายจึงมายินยอมกันง่ายๆทั้งสีจักยักลมถมร้ายมันจะให้ฉิบหายขายตนก็จำได้ว่านางประแดะนั้นเนี่ยไม่ใช่คนตัวเปล่านางประแดะนั้นก็คือเมียของท้าวประดู่นั่นเอง นางกระแอนั้นด่าว่านางประแดะว่ามีลักษณะกาลกินีให้โทษแก่สามีสีจักยักษ์ลมถมร้ายเนี่ยนะคะท่านผู้ฟังคะสีจักนี่ก็คือขวัญที่แสกหน้ายักษ์ลมก็คือรอยบุ๋มที่สองข้างสะบักสะบักอยู่ตรงไหนสะบักก็คือกระดูกส่วนที่เป็นฐานรองรับต้นแขนอยู่ถัดบ่าลงไปข้างหลังนั่นเองนะคะและถมร้ายนี่เป็นยังไงถมร้ายนี่จะเป็นรอยบุ๋มที่ตะโพกสองข้างเขาถือว่าเป็นลักษณะไม่ดีนะคะถ้าชายใดได้ผู้หญิงที่มีสีจักยักษ์ลมถมร้ายเนี่ยนะคะได้ไปเป็นเมียเนี่ยตัวผู้ชายคนนั้นก็จะเสื่อมเสียตบะเดชะถอยทรัพย์อับปัญญาแล้วก็มีทุกข์จนตัวตายค่ะเพราะว่า ลักษณะที่ไม่เป็นมงคลของผู้หญิงคนนี้แหละ คราวนี้นางกระแอนั้นโกรธมากที่เห็นว่าระเด่นลันไดนั้นไม่ซื่อสัตย์กับตน ไม่ซื่อสัตย์แถมยังไปเอาผู้หญิงกาลกินีมาเป็นเมียที่จะทำให้พลอยอับจนไปอีกด้วยทำพลอยให้ชีวิตฉิบหายไปด้วย นางก็บริพาทระเด่นลันไดในใจว่าแต่ผ้านุ่งยังไม่มิดจะปิดก้น จองหองสองเมียจะเสียคนนั่นก็คือตัวระเด่นลันไดเนี่ยไม่มีจะกินด้วยซ้ำผ้านุ่งผ้าห่มอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็ขาดวิ่นไปหมด มีก็ยังปิดก้นไม่มิดก็คือว่ามันขาดขาดวิ่นวิ่นเห็นเป็นรูเห็นเป็นรอยไปหมดท่านผู้ฟังคงจะจำได้ว่านุ่งกางเกงเข็มหลงอลงกรณ์นะคะคือปักแล้วปักอีกนั่นเองจนกระทั่งเข็มมันหลงฝีเข็มอ่ะมันไม่รู้จะไปทางไหนแล้วมันปะซะจน จนทั้งผืนละมั้งที่ใส่นะคะ นางกระแอก็โมโหมากบอกว่าระเด่นนั้นเนี่ยจะกินยังไม่มีกินจะแต่งตัวยังไม่มีจะแต่งเลยน้อยจะมีเมียสองคน คิดว่ายากจนเฝ้าปรนปรือ เนี่ยนางกระแอก็บอกว่าเนี่ย เจ็บใจตัวเองนักคิดว่าไอ้เจ้าระเด่นลันไดนั้นมันยากจนก็อุตส่าห์ปรนเปรอด้วยข้าวเหนียวปรนเปรอด้วยตัวนางด้วย นางก็เลยแกล้งส่งเสียงเรียกให้ระเด่นลันไดรู้ตัวแต่เป็นการเรียกแบบชนิดทวงค่าข้าวเหนียวที่ระเด่นลันไดนั้นติดนางเอาไว้กะว่าจะให้ไอ้เจ้าระเด่นลันไดเนี่ยขายหน้านางประแดะ จึงแกล้งเรียกพลันเจ้าลันได ค่าข้าวเหนียวสองไพไม่ให้หรือผ่อนผัดนัดหมายมาหลายมื้อแม่จะยื้อให้อายขายหน้าเมีย คือความโกรธของผู้หญิงนะคะท่านผู้ฟังคะยิ่งลมเพชรหึงด้วยแล้วทำอะไรที่ไม่คาดคิดได้ทั้งนั้นแหละค่ะแม้แต่สิ่งที่นางกระแอกำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็เป็นการฉีกหน้าระเด่นลันไดซะยับเยินต่อหน้าชู้รักคนใหม่ของระเด่นลันไดนั่นก็คือนางประแดะนั่นเอง คราวนี้ระเด่นลันไดนั้น พระมหามนตรีทรัพย์เนี่ยก็พรรณนาให้เราเห็นว่าแหมกำลังอยู่ในอารมณ์ที่ครึ้มอกครึ้มใจเพิ่งจะ ได้กับนางประแดะอย่างสมรักสมรสก็กำลังเข้าใหม่ปลาหมันก็นั่งคลอเคลียกันไปคลอเคลียกันมาดังที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่ากำลังนั่งเคล้าเฝ้าคลอเคลียชมโฉมโลมเมียอยู่ริมมุ้ง และวิธีฟังแค่นี้เนี่ยมันก็คงดีนะคะท่านผู้ฟังคะแหมมีอาการคลอเคล้ากันอย่างออเซาะชอเลาะกันอ่อนหวานแต่วรรคถัดไปสิคะท่านผู้ฟังคะเราจะนึกว่า ระเด่นลันไดทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ยกบาทาพาดเพลาเกาสีข้างสับพยอกหยอกนางอย่างลิงถุงแล้วยื่นมือมาจี้เข้าที่พุง นางสะดุ้งดุกดิกพลิกตะแคงวิธีหยอกเย้าของระเด่นลันไดนั้นเนี่ยโอ้โหหยาบคายนะคะท่านผู้ฟังคะแทนที่จะเอามือนะคะเอาเท้าเนี่ยไปเกาสีข้างไปเกาเอวของนางประแดะเอาเท้าไปเขี่ยเขี่ยเขี่ยเหมือนอย่างที่พระมหามนตรีทรัพย์พรรณนาว่าทำกริยาอาการเหมือนกับลิงนั่นเองเวลาที่มันเกาหรือหยอกกันเล่น และยังเอามือไปจี้นางที่พุงนางอีกเหมือนจักจี้อย่างนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะแล้วนางก็เลยสะดุ้งดุกดิกพลิกตะแคงก็นางก็คงจักจี้เหมือนกันแหละพอโดนจิ้มเข้าไปปั๊บนางก็สะดุ้งแล้วก็พลิกตัวตะแคงแล้วก็บ่นระเด่นลันไดว่าเขาจะนอนดีๆเฝ้าจี้ชัยช่างกระไรหน้าเป็นเอ็นแข็งจะนิ่งอยู่สักประเดี๋ยวทำเรี่ยวแรงมาแหย่แย่งกวนใจไปทีเดียวนางก็รำคาญนั้นก็บอกไม่แหย่อะไรนางนะก็จะนอนดีๆนะมันยุ่งอะไรกับฉันล่ะ ระหว่างนั้นเนี่ยสองคนกำลังสมสุขและกำลังอิ่มเอมในความสุขที่เพิ่งผ่านไป ก็มีเสียงมหาการดังเข้ามานั่นก็คือเสียงของนางกระแอนั่นเอง ประเด่นพอได้ยินเสียงนางกระแอเป็นเสียงที่เคยคุ้นและก็เรียกชื่อของตัวเองก็รู้เลยล่ะว่าใครมาพอระเด่นได้ยินเสียงเรียกหาก็รู้ว่าชู้เก่าเจ้าข้าวเหนียว จึงร้องว่าใครนั่นขันจริงเจียวจะมาเที่ยวจันทานพานเอาความ ข้าข้าวเหนียวสองไพข้าให้แล้วมาทำเสียงแจ้วแจ้วไม่เกรงขามไม่ได้ติดค้างมายาวู่วามลุกลามสิ้นทีมีแต่อึง ท่านผู้ฟังคะระเด่นลันไดเนี่ยมันเอาตัวรอดน่าดูเลยนะคะก็รู้อยู่เต็มอกว่าชู้เก่า คนเคยกันเนี่ยมาหาก็ทำเป็นว่าไม่รู้จัก ทั้งที่รู้เต็มอกว่านี่ก็คือนางกระแอนั่นเอง ทำเป็นแกล้งร้องไปเพราะว่าไม่อยากให้นางประแดะรู้ว่าตัวมีอะไรกับนางกระแอมาก่อน ใครน่ะน่าขันจริงๆมาทำอะไรต่ำช้าอย่างนี้จันทานในที่นี้ก็คือต่ำช้านะคะคำว่าจันทานเนี่ยในอินเดียเขาจะเรียกคนสกุลต่ำสุดหรือลูกคนต่างวรรณะว่าจันทานค่ะอย่างเช่นแม่เป็นพราหมณ์พ่อเป็นสูตรในลูกออกมาก็เป็นจันทานแต่คำว่าจันทานในภาษาไทยเนี่ยเราจะใช้กันในความหมายว่าต่ำต้อยต่ำทรามต่ำช้าเพราะฉะนั้นการที่ระเด่นรันไดใช้คำนี้กับนางกระแอก็ต้องการจะบอกว่านางเนี่ยมาทำอะไรที่มันต่ำช้าหาเรื่องระเด่นรันไดไอ้ค่าข้าวเหนียวสองพายเนี่ยให้ไปหมดแล้วนะยังจะมาส่งเสียงทวงไม่มีเกรงอกเกรงใจกันอีกข้าไม่ได้ติดค้างเจ้าเลยนะมาทำอย่างนี้ได้ยังไงพอนางกระแอได้ยินระเด่นลันไดทำไม่รู้ไม่ชี้ค่าข้าวเหนียวของนางซึ่งจริงๆก็ติดแต่ติดอาจจะติดมากกว่าที่นางบอกด้วยซ้ำไปเพราะนางก็ให้กินฟรีมาตลอดเนื่องจากว่ารักใคร่ชอบพอกันแต่ตอนเนี้ยนางขุ่นเคืองโกรธระเด่นลันไดมาก ที่ระเด่นลันไดนั้นทำเป็นเหมือนไม่รู้จักนางเมื่อนั้นนางถวายยิ่งพิโรธโกรธขึ้นยืนกระทืบนอกชานอยู่ตึงๆหวงหึงด่าว่าท้าทายนี่แน่ไอ้สำเร็จเจ็ดตะคุกมาลืมคุณเข้าสุขเสียงง่ายๆกูเชื่อหน้าคิดว่าลูกผู้ชายจึงสู้ขายติดค้างยังไม่รับช่างโกหกพกลมประสมประสานจะประจานเสียให้สมที่สับปรับแต่เบี้ยติดสองภัยยังไม่รับกูสิ้นนับถือแล้วไอ้ลันได ท่านผู้ฟังคะนี่คือกริยาอาการโกรธของชาวบ้านแท้ๆพอโกรธปั๊บก็ยืนกระทืบเท้าอยู่ไปมาแล้วกระทืบดังตึงตังแล้วก็ตะโกนด่าว่าลันไดด้วยความหึงหวง บอกทำไมไม่รู้จักคุณคนเป็นคนเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณของข้าวสุก อาหารทั้งหลายที่นางเอามาให้คิดว่าเป็นลูกผู้ชายอุตส่าห์ให้กินฟรีมาและยังไม่ยอมชำระเงินมาโกหกพกลมอีกเนี่ยขอประจานซะให้สมกับที่ระเด่นลันไดนั้นเป็นคนสับปรับ ที่ติดเนี่ยเบี้ยติดเนี่ยสองภัยยังไม่ยอมใช้เลยนะจริงๆติดน้อยมากนะคะท่านผู้ฟังคะแต่ยังไม่มีปัญญาใช้เลยแหละเนื่องจากว่าระเด่นลันไดเนี่ยเป็นขอทานเบี้ยกับภัยเนี่ยนะคะมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างน้อยในสมัยก่อน นางกระแอก็เลยบอกว่า เงินก็ไม่ใช้เนี่ยนะกูสิ้นนับถือแล้วไอ้ลันไดก็หมดความนับถือแล้วล่ะไอ้ระเด่นลันไดเอ้ย ระเด่นลันไดนั้นพอฟังนางกระแอพูดออกมา ก็ต้องรักษาหน้าของตัวเองหน่อยถึงนางจะพูดความจริงก็เถอะก็ไม่อยากให้นางประแดะนั้นรู้อะไรไปมากกว่านี้หรือมองระเด่นลันไดไปในทางที่ไม่ดีก็เลยตอบไปว่าเมื่อนั้นระเด่นตอบตามอัจฉาใสเขาขี้คร้านพูดจาอย่าหนักไปข้ารู้ใจเจ้าดอกกัลยาเจ้าพิโรธโกรธขึ้นเพราะหึงหวงจึงจับจ้วงล่วงเกินเป็นหนักหนาข้าผิดแล้วกลอยใจได้เมตตาเชิญเข้าเคหาปรึกษากันพอหลังจากที่นางกระแอพูดมาอย่างนั้นแล้วเนี่ยระเด่นลันไดก็จำจะต้องยอมอ่อนข้อก็เลยบอกว่าเอาละนะ รู้หรอกที่มาปึงปึงปังปังอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะโกรธใช่ไหมเพราะหึงใช่ไหมล่ะก็เลยพูดจาล่วงเกินข้ามากมายไปกับอาณาข้าก็ผิดไปแล้วก็เมตตาเข้ามาปรึกษาหารือกันในบ้านเรือนซะก่อน ท่านผู้ฟังคะเรื่องราวเนี่ยมีอยู่แค่นี้จริงๆนะคะในบทละครเรื่องระเด่นลันไดท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่เล่าให้จบล่ะก็ผู้แต่งท่านแต่งไว้แค่นี้ล่ะค่ะดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้ทรงบรรยายไว้ว่าบทละครเรื่องระเด่นลันไดตามฉบับเดิมที่ได้เคยเห็นมาแต่ก่อนเรื่องต่อไปนี้นางทวายเข้าไปในเรือนเกิดทะเลาะกับนางประแดะนางทวายไล่ตีนางประแดะลอดล่องหนีไปแล้วระเด่นลันไดโลมนางทวายจนเข้าห้องเป็นหมดเรื่องเพียงนั้นพอได้เล่มสมุดไทยหนึ่งหนังสือเรื่องนี้มีผู้ชอบกันมากมักบ่นกันว่าเสียดายที่จบเสียจึงมีผู้อื่นแต่งต่อคิดผูกเรื่องต่อไปตามอำเภอใจอีกยืดยาวอย่างเช่นพิมพ์ขายในตลาดสำนวนไม่ถึงตอนต้นด้วยผู้แต่งไม่มีความสามารถในวรรณคดีเหมือนพระมหามนตรีทรัพย์ทั้งเรื่องที่ต่อก็ไม่เป็นเรื่องจริงดังตอนต้นจึงได้ตัดเสียไม่พิมพ์ในสมุดเล่มนี้คงพิมพ์แต่ที่พระมหามนตรีทรัพย์แต่งมีฉบับในหอพระสมุดเพียงเท่านี้นี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมเราไม่รู้เรื่องจนจบเนื่องจากว่าท่านก็ไม่ได้แต่งไว้จนจบแล้วพอมีคนมาแต่งสำนวนก็ไม่ถึงท่านเสียอีกสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็เลยพิมพ์เฉพาะที่เป็นสำนวนของพระมหามนตรีทรัพย์เท่านั้นค่ะ